เรื่องเล่าจากยูทูบเบอร์หนุ่มเมื่อเขามาเยือนกรุงเทพ และค้นพบว่าสิ่งที่เคยเชื่อมามันไม่จริง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไทยที่น่ารักทุกคน วันนี้แอดจะมาเล่าเรื่องน่ารักน่าขำปนเซอร์ไพรส์จากประสบการณ์จริงของหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าวคนหนึ่ง ที่ชื่อว่านายอีแวน เจ้าของช่อง YouTube That Evan Guy ที่จะมาเปิดโลกความจริงให้เราฟังแบบขำๆแต่น่าคิดกันค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า ตั้งแต่เกิดมานายอีแวนก็ได้ยินแต่คนบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่3บ้างล่ะ ไม่มีอะไรทันสมัยบ้างล่ะ จนเขาปักใจเชื่อมาตลอด แต่พอเจ้าตัวเดินทางมาถึงกรุงเทพเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ตรงเท่านั้นแหละค่ะ หนุ่มอีแวนถึงกับอ้าปากค้าง เพราะสิ่งที่เห็นมันช่างแตกต่างจากที่เคยฟังมาแบบสุดขั้ว ทันทีที่นายอีแวนก้าวลงไปในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ MRT ดวงตาของเขาก็เบิกโพลงด้วยความประหลาดใจ เพราะภาพที่เห็นมันช่างแตกต่างจากที่เขาเคยเจอที่นิวยอร์กบ้านเกิดอย่างสิ้นเชิง อีแวนเล่าว่าที่นิวยอร์กเนาะเหรอ สถานีรถไฟใต้ดินจะเต็มไปด้วยฝุ่น ควัน หนู และที่สำคัญคือคนจรจัดนอนหลับอยู่ตามมุมมืดๆทำให้เขาต้องคอยระแวงเรื่องความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา แถมค่าโดยสารก็แพงหูฉี่ แต่พอมาถึงกรุงเทพทุกอย่างกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง สถานีสะอาดเอี่ยมอ่อง จนชนิดที่ว่าถ้าไม่มีคนก็คงลงไปนอนกลิ้งเล่นได้สบายๆ แถมตามผนังยังมีงานศิลปะสวยๆให้ดูเพลินๆอีกต่างหาก และสิ่งที่เขาประทับใจสุดๆ ก็คือบรรยากาศโดยรวมที่ดูปลอดภัยและผ่อนคลาย ทุกคนดูสุภาพเรียบร้อยและมีระเบียบวินัย หนุ่มอีแวนถึงกับคิดไปเองว่าสงสัยคนไทยจะเชื่อเรื่องกรรมจริงๆ เพราะไม่ว่าจะเดินไปไหนก็มีแต่รอยยิ้มกลับมา จนเขาอดรู้สึกผิดไม่ได้ ที่เคยเชื่อคำพูดของคนอื่นมาตลอดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ล้าหลัง และที่แสบกว่านั้นคือ เขายังแอบบ่นรัฐบาลตัวเองที่ปล่อยให้ระบบขนส่งมวลชนในประเทศพังทลายลงไป ในขณะที่ประเทศอื่นอย่างประเทศไทยกำลังพัฒนาไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง
ไม่ใช่แค่สะพานลอยธรรมดา แต่เป็นสะพานลอยติดแอร์ เรื่องราวความประทับใจของหนุ่มอีแวนยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ หลังจากที่ชื่นชมรถไฟฟ้าใต้ดินไปแล้ว เขาก็ได้เจอกับอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำเอาเขาอึ้งไปเลย นั่นก็คือสะพานลอยและทางเดินยกระดับติดแอร์ อีแวนเล่าว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่งในกรุงเทพคือการข้ามถนนที่เต็มไปด้วยรถราและแสงแดดอันแผดเผา แต่เขาก็ได้เห็นทางออกที่ชาญฉลาดของคนไทย นั่นคือการสร้างทางเดินยกระดับที่มีหลังคาและเครื่องปรับอากาศ ซึ่งทำให้ผู้คนสามารถเดินข้ามถนนได้อย่างสบายตัว โดยไม่ต้องเดินตากแดดจนเหงื่อท่วม เขาเปรียบเทียบกับบ้านเกิดของเขาที่นิวยอร์กอีกครั้ง พร้อมหัวเราะเบาๆว่า ถ้าเป็นที่นิวยอร์กนะ สะพานแบบนี้คงมีคนจรจัดเอาเต็นท์มาตั้งแคมป์อยู่เต็มไปหมดจนไม่มีที่เดิน แต่ในกรุงเทพสะพานเหล่านี้กลับสะอาดสะอ้าน ไม่มีใครมาสร้างความรำคาญ ถึงแม้ว่าข้างล่างจะมีรถติดยาวเหยียดก็ตาม อีแวนถึงกับยกย่องโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ว่า สวยงาม ล้ำสมัยและล้ำยุค จนเขาต้องกลับมาทบทวนความคิดเดิมๆที่เคยมีต่อประเทศไทยใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ สรุปแล้วใครกันแน่ที่เป็นประเทศโลกที่ 3 หลังจากที่ได้เห็นความล้ำสมัยของกรุงเทพ ทั้งระบบรถไฟฟ้าใต้ดินที่สะอาดเอี่ยมอ่อง สะพานลอยติดแอร์ และห้างสรรพสินค้าที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย หนุ่มอีแวนก็เริ่มตั้งคำถามที่จี๊ดใจตัวเองขึ้นมาว่า สรุปแล้วใครกันแน่ที่เป็นประเทศโลกที่ 3 เขารู้สึกประหลาดใจและเสียใจที่เคยเชื่อคำโกหกเกี่ยวกับประเทศไทยมาตลอด เพราะสิ่งที่เขาเห็นด้วยตาตัวเอง มันช่างแตกต่างจากภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างสิ้นเชิง และเขายังพูดออกมาตรงๆว่า เหตุผลหลักที่เขาทำวิดีโอนี้ขึ้นมา ไม่ใช่แค่จะยกย่องประเทศไทยเท่านั้น แต่เพื่อจะให้คนดูได้หันกลับมามองประเทศตัวเองบ้าง อีแวนต้องการจะบอกว่าในขณะที่รัฐบาลในหลายประเทศ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ปล่อยให้โครงสร้างพื้นฐานที่ประชาชนต้องพึ่งพา เสื่อมโทรมลงทุกวัน แต่ในทางกลับกัน รัฐบาลของประเทศที่ถูกตรานามว่าประเทศโลกที่ 3 อย่างประเทศไทย กลับทุ่มเงินมหาศาล เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆ เขาเชื่อว่านักการเมืองและรัฐบาลควรจะทำงานเพื่อประชาชน ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว และเขาอยากให้คนดูทุกคนตระหนักถึงเรื่องนี้ และกล้าที่จะส่งเสียงเรียกร้อง เพื่อที่จะบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริง ๆ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เขาเชื่อว่าหากประชาชนร่วมตัวกันเรียกร้อง สังคมจะดีขึ้นได้แน่นอน เหมือนกับที่เขาได้เห็นในกรุงเทพค่ะ สรุปแล้วนายอีแวนแกบอกว่า ตั้งแต่เดินลงไปในรถไฟฟ้าใต้ดินก็ถึงกับตะลึง เพราะมันสะอาดเอี่ยมอ่องซะจนเขาบอกว่าที่นิวยอร์กบ้านเขามันมีแต่หนูมีแต่ฝุ่นที่นี่สะอาดจนถ้าไม่มีคนคงลงไปนอนกลิ้งได้สบายๆเลย แถมยังประทับใจความสุภาพเรียบร้อยของคนไทยสุดๆ จนคิดไปเองว่าสงสัยคนไทยเชื่อเรื่องกรรมจริง ๆ ขนาดแค่รถไฟฟ้าใต้ดินยังทำให้เขาเสียใจที่เคยเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศไทยเลยค่ะ คิดดู ความรักยังไม่หมดแค่นั้น พอเจอกับสะพานลอยติดแอร์เข้าไปอีก นายอีแวนถึงกับอึ้งแล้วอึ้งอีก เขาบอกว่าที่บ้านเขาถ้ามีสะพานลอยแบบนี้ คงมีคนจรจัดเอาเต็นท์มากางตั้งแคมป์จนไม่มีที่เดิน แต่ที่นี่สะอาดสะอ้าน เดินสบาย แถมเย็นฉ่ำ มันล้ำสมัย จนเขาบอกว่าปกติจะนึกถึงอะไรแบบนี้ แค่ในญี่ปุ่นหรือเกาหลีเท่านั้น สุดท้ายหลังจากที่ได้เห็นความล้ำสมัยของกรุงเทพ ทั้งระบบรถไฟฟ้าใต้ดินที่สะอาด และสะพานลอยติดแอร์แล้ว นายอีแวนก็เลยถึงกับตัดพ้อ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองว่า สรุปแล้วใครกันแน่ที่เป็นประเทศโลกที่ 3 แล้วยังทำคลิปออกมาโวยวายรัฐบาลตัวเองเลยค่ะ บอกว่าในขณะที่ประเทศโลกที่ 3 อย่างประเทศไทยกำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ประเทศที่เจริญแล้วบางประเทศกลับปล่อยให้ทุกอย่างพังทลาย
ชาวต่างชาติที่ดูคลิปของนายอีแวนแล้วอินจัดจนต้องออกมาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะ คนแรกมาจากอังกฤษ บอกว่า ประเทศไทยคือประเทศที่ดีที่สุดในโลก และมีคนที่ดีที่สุดในโลก สั้นๆ แต่ได้ใจความค่ะ พี่แกน่าจะมาเจอความใจดีและรอยยิ้มของคนไทยจนหลงเสน่ห์ไปแล้ว และที่ทำเอาเราน้ำตาไหลพรากก็คือคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นค่ะ บอกว่าเราเคารพและรักคนไทย คนไทยคือผู้ที่มีจิตใจสูงส่ง มีมาตรฐานความดีงามและความเมตตา ที่สำคัญพี่แกเล่าว่า ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศโลกที่ 3 แต่เป็นมรดกของโลก เพราะประเทศไทยเป็นชาติเดียวในเอเชียที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใครเลย ฟังแล้วขนลุกซู่เลยค่ะ ในมุมมองของชาวญี่ปุ่น ที่เล่าถึงว่าเมื่อไทยคือผู้สร้างญี่ปุ่นให้กลับมายืนได้อีกครั้ง ชาวญี่ปุ่นคนเดิมยังเล่าเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ค่ะ ว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นแพ้ราบคาบ ไม่มีเงิน ไม่มีอนาคต ทุกประเทศหันหลังให้หมดเลย แต่มีเพียงราชอาณาจักรไทยเท่านั้นที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ประเทศไทยให้โอกาสญี่ปุ่นสร้างประเทศใหม่ ให้ที่ดินอย่างนิคมอุตสาหกรรมนวนคร อยุธยา ชลบุรี เป็นที่เริ่มตั้งโรงงาน มีวิศวกรและคนไทยนับพันนับหมื่นคน ช่วยสร้างเศรษฐกิจญี่ปุ่นให้ฟื้นคืนชีพ พี่แกยังบอกว่าบริษัทดังๆ อย่างโตโยต้า ฮอนด้า มิตซูบิชิ นิคอน แคนนอน โทชิบะ และอีกเป็นพันๆบริษัท เกือบ100%เริ่มต้นจากประเทศไทย จนถึงขั้นที่เขาบอกว่า ถ้าไม่มีประเทศที่มีจิตใจสูงส่งอย่างราชอาณาจักรไทย ก็จะไม่มีประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ ฟังแล้วขนลุกซู่เลยค่ะ และในมุมมองของอเมริกา มาเลเซีย และลูกครึ่งไทยอเมริกัน ก็ยังมีคอมเมนต์จากหลายประเทศอีกเพียบค่ะ จากอเมริกาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศโลกที่ 3 หรอกนะ จริงๆ แล้วมีรายได้เฉลี่ยสูงกว่ามาตรฐานเสียอีก และยังบอกว่าเมืองไทยเป็นที่ที่น่าอยู่ที่สุดในโลกที่เคยเดินทางมาแล้ว เพราะคนไทยเป็นมิตรที่สุดในโลก จากมาเลเซียก็บอกว่าหลงรักกรุงเทพมากเลย เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลที่ทันสมัยและคึกคักสุดๆ และสิ่งที่เขาประทับใจคือ คนไทยเป็นคนใจเย็นและเป็นมิตรมากๆ ส่วนลูกครึ่งไทยอเมริกันก็ออกมายืนยันความดีงามของ MRT ด้วยตัวเอง บอกว่าสถานีสะอาด ปลอดภัย100%แถมยังแนะนำสถานที่เจ๋งๆ อย่างสถานีวัดมังกรสำหรับคนชอบงานศิลปะ และสถานีจตุจักรที่เป็นแหล่งรวมทุกสิ่งอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ บอกเลยว่าถ้าเมื่อยก็เดินลงไปตากแอร์ในสถานีได้เลยค่ะ เป็นไงคะทุกคน อ่านแล้วน้ำตาคลอเลยใช่ไหมคะ ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยในสายตาโลกจะดีงามขนาดนี้ เราเองก็อดภูมิใจในความเป็นไทยไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เรื่องราวจากสายตาชาวต่างชาติแบบนี้ทำให้เรามองเห็นกรุงเทพและประเทศไทยในมุมที่น่าภูมิใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ